สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำปั๊มน้ำที่เหมาะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องรู้กันนะคะค่ะ เนื่องจากพื้นที่การทำการเกษตรนะคะ จะมีขนาดและลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ จึงเราต้อง เลือกเครื่องสูบน้ำให้ถูกต้องด้วยนะคะค่ะ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของปั๊มน้ำนั่นเองค่ะ ปั๊มน้ำนะคะจะมี 2 ประเภท คือปั๊มหอยโข่งกับปั๊ม submerse นะคะค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาในส่วนของปั๊มหอยโข่งนั่นเองนะคะ ปั๊มหอยโข่งนะคะ จะเป็น เครื่องสูบน้ำที่ชาวเกษตรกรและภาคอุตสาหกรรมนะคะ นิยมใช้กันอย่างมาก เพราะว่ามันสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วมีค่าใช้จ่ายที่น้อยแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองนะคะค่ะ ค่ะ ปั๊มหอยโข่งนะคะ ก็จะเหมาะในการใช้ใน ไร่นา แล้วก็สวนผักสวนผลไม้ฟาร์มสัตว์นั่นเองนะคะค่ะ ไปถึงการแจกจ่ายน้ำประปาไปยังตามหมู่บ้านด้วยค่ะ และช่วยบำบัดชลประทาน ช่วยบำบัดน้ำเสียค่ะค่ะ โดยความลึกนะคะก็จะไม่เกิน 8 เมตรนั่นเองค่ะ แหล่งสูบน้ำที่เหมาะ สำหรับ การใช้ปั๊มหอยโข่งนะคะ ก็จะมีแม่น้ำลำธาร บ่อน้ำแล้วก็คูคลองค่ะ แล้วก็อ่างชนิดที่มีระดับต่ำกว่าพื้นดินค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะมา พูดถึงเรื่องปั๊ม submerse นะคะ ก็จะให้เป็นคุณฟอนต์อธิบายค่ะ
ต่อมานะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อปั๊ม submerse กันนะครับปั๊ม submerse หรือปั๊มบาดาลเนี่ยมันเป็นเครื่องสูบน้ำที่ใช้จุ่มลงในใต้น้ำหรือใต้ผืนดินนะครับจะเหมาะสำหรับการสูบน้ำที่มีขนาดลึกลงไปมากนะครับแต่ในขนาดเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับ ยิ่งขนาดลึกมากเราก็ต้องใช้เครื่อง submerse ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับปั๊ม submerse เนี่ยมันเหมาะสำหรับพื้นที่แบบไหนนะครับปั๊ม submerse จะเหมาะสำหรับพื้นที่การเกษตรหรือพื้นที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องการขุดน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมานะครับ แต่ว่าบ่อบาดาลเนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะครับอย่างเช่นจะมีขนาด4นิ้ว6นิ้วหรือ8นิ้วนะครับแต่ทั้งนี้ เราก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องที่เราใช้สูบขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเราใช้เครื่องใหญ่ก็จะสูบน้ำขึ้นมาได้เยอะนะวันนี้พวกผมก็ขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ